ที่นีส,สนมุทรสาครเมืองประมงดงโรงงานลานเกษตรเขตประวัติศาสตร์ริมเขื่อนมหาชัย่าฉลองความชื่นชมยินดีในพระเจ้าเป็นกำลังของขา้าความชื่นชมยินดีในพระเจ้าเป็นกำลังของขา้าความชื่นชมยินดีในพระเจ้าเป็นกำลังของข้า

จงสแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนแล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งตั้งปวปงให้ขอบคุณพระเจ้า